ให้ผมยิงน็อกดิผมจะเอาไปลง TikTok เฮ้ย
งงไปไก่ตาแตกเลย
เพราะผม
ดูอยู่
ไม่โดน ไม่คมเลยว่ะ ขนาดตัวอยู่เฉยกูยังยิงไม่โดน <laughs>
เฮดดีเฮดดีจังบักสังเฮดดีเฮดดีจังบักสังเฮดดีเฮดดีจังบักสังเฮดดีฮาร์ดฮาร์ฮาร์จังบักสัง
สวัสดีครับน้องปูขอบคุณครับสวัสดีดีแจงสัง อะไรอ่ะ โอ้โอ้โอ้ไม่เอาจริงไม่เอาจริง บึ้มบัมเอกจ้านะจ๊ะ มีคนใช้ลำเลียงฉุกเฉินด้วย ลอยไปแล้ว เก็บไหมไม่เล่น
เด็กๆไปน้อง
ก็ได้อยู่เอเคก็ได้อยู่สวัสดีครับสวัสดีครับแมลงสาบที่บ้านอาบน้ำแล้วใช่ไหม เกมเช็คด่วน <laughs> เอเคมันแรงนะแล้วกระสุนมัน มันเข้าเป้านะชุดแรกอะ เล่นดีไหมวะ ไปเอาบัตรเกิดก่อนดีกว่าจะได้เล่นต่อชีวิตสองได้เผื่อพลาด ขออนุญาตไปกันเหนียวก่อนเลี้ยว
Two thousand years later.
ไม่น่าใช่ โอ้โหแม่งเลย เข้ามาผิดเหลี่ยมเลยวะ เข้าผิดชีวิตเปลี่ยน และทีนี้เลยไม่ถึงอะไรเลย ไปกระโดดก็ไม่ถึง เค เอฟ ซี ก็ได้วะ ถึงปะวะ โดดข้ามเขาด้วย น่าจะถึงอยู่เลยมั้ง เค เอฟ ซี ก็ได้วะไม่รู้จะไปไหนอะ เอเคมันเถื่อนจริง ไก่ยังอยู่เลยฮะขออนุญาตกินไก่นะครับผม แล้วก็จะกินให้หมดจานด้วยครับเราไม่สนด้วยว่าใครจะหมดใจอะ เป็นเอามากนะนี่ฮะมีอาการหลอนด้วย เสียงในหัว ไม่ใช่เสียงในเกม ไปไหนดีวะเนี่ยทีเนี้ย เจ็บว่ะ เจ็บจริงโว้ยที่รักว่าเลยครับเล่นใหม่เล่นถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมว่าก็เล่นไปเรื่อยๆครับไม่ต้องไปสนใจ เค ดี หรือว่า มาไงไวจังอะ ก็อาจจะขับอ้อมไปเล่นแม่งไม่ต้องไปแล้วเขาว่า มึงไม่ต้องมากูไปเอง ไม่ออก เอ้า หายไปไหนเนี่ย ไม่รู้เลยมานี่ ไม่โดนสักนัด เล่นไอ้เค มันจะอยู่นะกู เป็นอย่างนี้ปลาเบิด ปลาเบิดสวยด้วย อยู่ในบ้านฟ้าครับ แฟนเพจผมอะ เฟซบุ๊ก อะเออพูดเลยจะได้ไม่เข้าใจ อยู่ใน เฟซบุ๊ก เฮ้ย บ้านนุ่มผลิตดินปืนขายไง แล้วก็เปิดหน้าเพจผมก็คนแรกเจอเลยครับ มาขวามือแล้วดิ หัวใจแกมันได้ เอ้าหายดิ โดดโดดไหมโดดไหม ความจริงขับรถไปใส่มันก็จบเลย อยากเอา เอ เค ยิงไม่อยากเอา ดี บี เอส ยิง แต่มันก็ต้อง ดี บี เอส แล้วแหละจังหวะเนี้ย ชิบหายแล้วไง เกือบแล้ว เกือบไปแล้วไง มัวแต่เล่นตายละ <laughs> เกือบหลับแต่กลับมาได้เออ เกือบหลับแต่กลับมาได้ ดีครับสวัสดีครับพี่เก่งสวัสดีครับพี่ผมไปซื้อกระสุน เอ เค เพิ่มแป๊บนึงนะทุกคน ไอโฟร์เถอะน่าจะดีกว่า <laughs> ไม่เอาพี่อยากเล่นอยากเล่น เอ เค อยากเล่น เอ เค น่ะ หายแม่งขับออกพอดี โอ้แม่งยิงยางหลังกูด้วย ขายก็ต้องปรับลดลงดิ มันแม่งได้ยิงฟรีๆด้วย สองจริงเลยวะ ต้องลงสักตัวแล้วอ้าวตายวง ตัวตายวง เจ็บคู่เลยดูดิ เอ เค แม่งแรง ตะกี้ยิงโดนหัวตัวละเม็ดนะ โดนหัวไปคนละเม็ดแล้วก็โดนตัวล่วงคนนึงอีกคนนึงตายวง จำได้ผมเป็นซีพี่ครับขอบคุณครับ โคตรแรงอ่ะ เฮ้ย ข้างบนมีคนเหรอวะเหมือนได้ยินเสียงเก็บเสียง หรือใครทำอะไรข้างนอกหรือเปล่าวะ ใจโลจะสั่นก็ตอนต้องการนึกปกตินะเออตอนเจอคนเนี้ยโลกความรู้สึกนะ ความรู้สึกมันบอกแบบนั้น เราต้องไปเข้าตรงนี้ก่อน เพราะว่าน้ำมันรถเราจะหมดครับถ้าข้างบนโฟกัสเราเดี๋ยวเราจะเข้าวงไม่ได้ ทางโล่งด้วย แต่น้ำมันอาจก็อาจจะไม่ถึงด้วย แต่เราก็ขอให้ใกล้ที่สุดอะ มีหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะ แต่ผมเหมือนผมได้ยินเสียงจริง ใส่จะหลอนวะเอ้าไม่หลอน ไม่จริงด้วย ไม่หลอนครับผม เอ เค ผมชอบใส่เก็บเสียงทีเด็ดเลยครับ เอ เค เก็บเสียงเนี่ยผมลืมไปได้ยังไงวะ ปิดตู้ปิดตู้ขออยู่คนเดียวเงียบๆนะ ขอบคุณนะฮะพี่กันเนสหมวกสามอีกหนึ่งใบขอบคุณนะครับ ผมลืมไปได้ยังไง เอ เค เก็บเสียงเนี่ยมันของดีเลยนะ ถ้าผมยิงน็อกนี่ผมจะเอาไปลง TikTok เฮ้ย แล้วกูยิงน็อก
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
แล้วกูทำได้ กูทำได้ นั่นมันตกเขาตายเลย แล้วน็อกด้วย เออโปเออแม่งโปแล้วไอ้เคคูณหกเลยง่ายกว่าคูณสี่พี่ก็ชอบคูณหกเหมือนกันเนาะ คูณหกเลยง่ายนะพี่ <laughs> อะไรนะ ถ้ากูยิงน็อกกูจะไปลงเอ้ย อะไรวะนะ คูณหก เก็บเสียงมีไหมไม่มี กูยิงได้กูจะไปลง TikTok <laughs> ยิงอะไรอ่ะมีคนโทรมาไม่ทันดู ยิงบนเขาดิน้องล่วงเลยดูอ่ะกูต้องมา เดินรายงานแล้วช็อตนี้เออตึงจัดฟุกจัดเลยดิพี่ โอเคคุณตียิงไกลเท่าไหร่เกือบสี่ร้อยเมตรป่ะตะเกีย สามร้อยเก้าสิบเจ็ดป่ะ แต่วงอะไกลเหมือนกันนะผมมีบอร์ดหรือเปล่าวะ ห้องน้ำตรงนี้เล่นได้เดี๋ยวเคลียร์ฝั่งขวาบนหัวเรา เดี๋ยวเล่นบนนี้เนี่ย ที่ห้องน้ำมีคนด้วยห้องน้ำไก่ ตะกี้วันช็อตอยู่ เสียงเหมือนบ้านเล็กเลย บ้านเล็กเป็นไงวะ ที่อยู่ตรงสลัมเหรอ นี่สลัมจริงด้วย อืมขึ้นรถอีก ซ้ายมือกูก็มีรถมาอีก แต่เพื่อนมีคนทำเลย ไม่เสียง เสียง เอ็ม โฟร์ จากฝั่งนี้อยู่ไหนวะ ผมอยู่ในวงตรงไหนได้บ้าง เนินบักไม่ เนินไม่บักกูยิงไม่โดน ไม่มีเสียงไอเคเลยว่า มีขาอยู่ไม่มีเสียงไอเค ถ้าผมได้ห้องน้ำคือสวยเลย แต่น่าจะมีเจ้าของอยู่ละ นี่มีเจ้าของจริงด้วย เฮ้ยหลังห้องน้ำมี อ้าวมันขึ้นรถลุงตู้อีกชิบหายดิงานเนี้ย นั่งอยู่ในรถเนี่ยตัวนึง โอ้โหมองไม่เห็น
อาใจตัวเอง
เพราะผม
ดูอยู่
ผมก็ดูคุณอยู่ตั้งนานแล้ว ดูดู
<laughs> กล่าวมาเคมไม่ใช่กูไม่เห็นกูว่าดูมึงอยู่
ดูคุณอยู่ตั้งนานแล้ว ดูดู
ไม่ใช่ฉันไม่รู้นะแม่ทำเนียนนั่งในรถลงมาเคมไม่ได้แดกกูหรอกว้า ฉันดูแกอยู่เออฉันน่ะมองแกอยู่ฉันก็รออยู่ว่าแกจะลงมาตอนไหน